สวัสดีวันปีใหม่ครับ ขอส่งความสุขด้วยความปรารถนาดีกับของพี่หมูกะนู๋ต่ายนะครับ ขอให้เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะครับ ทั้งในเพจเบอร์ดีเบอร์เพิ่มทรัพย์ 4289 เพจเพิ่มทรัพย์ทวีคูณ 4289 และ Facebook ส่วนตัวของผมนายภัทรพลทองจับ แล้วก็ Facebook ของหนูต่าย หนูต่ายทัชกรนะครับ ให้ทุกคนมีความสุข ให้มีทุกคนมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ อันดับแรกเลยขอให้มีสุขภาพที่ดีนะครับ หนูต่ายหนูต่ายว่าไง หนูต่ายไม่ว่าไงก็ไม่เป็นไรครับ ผมสองคนก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขในปี 65 6556 เป็นเลขคู่ทรัพย์คู่โชค ขอให้มีความร่ำรวยมีสติปัญญานำการงานที่ดีการเงินที่ดีเข้ามาหากับเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกๆคนนะครับ โชคดีเข้าปี 65 ด้วยกันครับ โชคดีครับ
รักนะจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย